พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เออเออว่าไดล่ะนาง ฮะ
ฮะ
เป็นหยัง
เอาพ่อใหญ่เป็นคนทางใดจ้า
ก็เป็นคนแถวนี้ล่ะเอาเป็นหยังคือได้แต่งตัวจังซี่พายกระเป๋าสิย่างไปไสล่ะนาง ฮะ
โอ้ยพ่อใหญ่โอ้ยอัน
อืม
นางรถป่ากับผัว
อืมเออเออ
โอ้ ผัวนางนั่นกลางคืนมานั่นรถบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อใหญ่โอ้ยหลบไปตกแต่เบ็ดปลุกตกแต่ป่า
อืม อ่า เออ
ปล่อยให้นางอยู่ผู้เดียวกลางค่ำกลางคืนน่ะพ่อใหญ่เอ้ย
เออ เออ
หน้ารถเหงารถแห้งน้ำอยากก็บ่ได้กินไปแต่หม่องป่าบ่องป่าแล้วพ่อใหญ่เอ้ยนางจังสิจังไดบักหาทางปอดทางใส่มันนั่นพ่อใหญ่เอ้ย
เออ เออ ไหว
นางสิเลิกกับมันตัวนางว่านางสิเลิกกับมันนางเก็บเสื้อผ้ามานางสิหนีหนีไปดาบหน้าเลยแล้วแต่ผู้ชายหม่องใดพ่อพ่อนอพ่อหม่องใดนางก็สิเอาคนนั้นพ่อใหญ่เอ้ยจะแม่นสร้างแห้งใส่บักหาทางปอดทาง
เออ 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 บ่ โอ้ เออ เออ ไหว
ยางมันนี่
<laughs>
ปาดมันมาเป็นห่วงนางเลยได้บักผีปอบผีเปรตนั่นพ่อใหญ่เอ้ยโอ้
เออ ว่า บ่ นี่ เออ
มันจะเป็นจังไดอยู่นี่นั่นเออ
บ่ เอา
เฮ้ย
ที่กวักพ่อใหญ่นี่กวักมาจมนี่ติ
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยก็จังว่านี่ล่ะ
บ่
นางคือโมโหแห้งนางก็บ่เป็นคนขี้ร้ายปานใดพ่อสิว่าให้
เอา บ่ เออก็ว่าอยู่เออ
ผัวกลับเฮือนกลับซ่านเนาะพ่อใหญ่เนาะโอ้ยนางคือเป็นจังมันคือเป็นจังซี่ล่ะคือพ่อใหญ่คือมันหลุดบ่สงสารนางจักเม็ดได้ยังนี่เนาะ
<laughs> โอ้ ติ
ปาดพ่อใหญ่เอ้ยกลางค่ำกลางคืนน่ะมันก็มาสิบ่กลับมาเฮือนจักเทื่อ
เออเออ เออ
โอ้ นางโทรไปนี่
อืม
มันก็บ่รับสายบักพี่บ้านนั่น
บ่ ว้ายคือเป็นจั่งซั้น <chuckles>
โอ้ยบักหากมึงเอ้ ยมัน
เออ
มันเป็นแต่สร้างมันเป็นแต่เหลือใจคักแน่แหละพ่อใหญ่เนาะโอ้ยนางว่าเอามันเป็นเด็ดขาดนางสิหนีจังไดนางก็สิหนีนางบ่อยู่น้ำมันแล้วเออนางสิหาผัวใหม่เลยก็ได้แม่นบ่พ่อใหญ่
ติ เออ เออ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  เออ เออเออเออ เออ อ๋อเออเออได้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 ใช่
พ่อใหญ่ว่าบ่ หาได้คืนนี้ก็ได้แม่นบ่พ่อใหญ่
บ่โอ้ได้อยู่นาง <laughs>
ห้วยนางบ่ได้ง้อได้ภาษาผู้ชายซื่อๆเว้ย
บ่ เออเออเออ
เออ เอาพ่อใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่ไปได้ไปนี่
เดี๋ยวเด้ออันเอาโทรศัพท์นางคือดังจังซี่
บ่ อา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปทางมันเปลี่ยวแท้สิย่างไปจั่งใดล่ะ
นางมักหมองเปียว
บ่ <laughs> ว้าย
จ้าหมองมันได้ผัวเร็วแล้วพ่อใหญ่ เว้ย
ว้ายคือว่าจั่งซั้น
จะแม่นสร้างมันแห้งซะบักผีเปรตนั่น
เออๆๆ เออ
ฮัลโหล ฮะ
ค่อยคุย
สิหนีเออสิหนีตัวข่อยสร้างเจ้าเจ้าบ่อันมาหาข่อยจักเทื่อมิจะไปหาน้องปลามิจะไปหาอันบ่อปลาบ่อปลาคักแน่แท้ฮะ
ค่อยคุยค่อยจากันนางเอ้ย บ่ เออ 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 เออ
ฮะ อันขอโทษเตี้ย
เออเอาคือว่าจั่งซั้น <chuckles>
เอา เจ้าคือสิมาขอโทษตอนนี้ล่ะเฒ่า
ว้าย
โอ้เขาก็คิดฮอดเจ้าตัว
ว้าย
โอ้เจ้าบ่มาหาข่อยจักเทื่อเนาะขอโทษไปนั่นเจ้าก็มีแต่ปิดเครื่องปิดเครื่องลางเทื่อเจ้าก็บ่รับสายข่อยแหมโอ้
โอ๊ย ผู้ใดมารับฟังน้อบาดนี้ พ่อใหญ่ไปได้ไป
อันเจ้าข่อยอยู่ไสละเฒ่าเอ้ยตอนนี้เออบ่เป็นหยังเฒ่าเจ้าอยู่ไสนี่โอ้เจ้ามาเฮือนละติ <laughs> โอ้
นาง ว้าย <chuckles> เออ
อืมเขาก็กินฮอดเจ้านั่นตัวเนาะ
ว้าย <laughs>
<laughs> เออไปก็ไปหั่นน่ะเดี๋ยวอันเออเจ้าอยู่เฮือนเจ้าอย่าเพิ่งไปใส่เด้อเออข้อยก็ถ่าเจ้าโทรมาง้อล่ะเฒ่า <laughs> เออเออข้อยก็สิไปตอนนี้ล่ะ
เอา อืม
พ่อใหญ่
เออว่าไหนล่ะบาดนี้
อย่าว่าจังสั่นจังสี่เด้อ
เออ
อันไปส่งนางแหน่
ฮะ
ไปส่งนางแหน่จ้าผัวนางมาเฮือนแล้วแหม
ไปส่ง เออ บ่โอ้ยเอาไปไปไปสนางไป
โอ้
โอ้ยที่กวักนี่กวักให้พ่อใหญ่มารับฟังเรื่องแล้วก็ให้พ่อใหญ่ไปส่งตัวนี้โอ้ยไปสนางขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยเนาะ
คาบได้พ่อพ่อใหญ่
เอาโลดนั่งอย่ากอดแอวก็กอดโลด
เอากอดได้ยี่บ่
<laughs> เออเออเออ
เอาบ่กอดละ
โอ้ย
ผัวนางสิให้
เนาะ โอ้ยเป็นเรื่องอีหยังของกูเนาะนี่เนอะได้มารับฟังเรื่องผู้อื่นแล้วแถมได้ไปส่งอีกโอ้ย